สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะก็จะมา present ในหัวข้อโมเดลธุรกิจนะคะ โดยธุรกิจของเรานะคะก็คือ YOKY YOKY โยเกิร์ตกรีก 0%ไขมันผสมเจลาตินคอลลาเจนค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของเรานะคะ เริ่มต้นจากประสบการณ์ส่วนตัวของพวกเราผู้ก่อตั้งนะคะ ที่ต้องการรักษาสุขภาพในชีวิตประจำวันที่ค่อนข้างเร่งรีบนะคะ โดยผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่ห่วงใยสุขภาพ แล้วก็ไม่อยากเสียเวลาในการเตรียมอาหารหรือขนมที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของเรานะคะก็คือมอบทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพค่ะ เป็นการมอบผลิตภัณฑ์ขนมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง แล้วก็มีส่วนผสมที่ทำมาจากธรรมชาติอย่างโยเกิร์ตกรีก 0%ไขมัน ผลไม้สดกราโนล่าที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็เจลาตินคอลลาเจน 2 คือสร้างความสะดวกสบายนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยลดระยะเวลานะคะ แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยสำหรับคนที่มีเวลาน้อย และต้องการเลือกทานขนมที่ไม่กระทบต่อสุขภาพค่ะ 3 นะคะคือตอบสนองความต้องการของตลาดที่เติบโต คนหลาย ๆ คนนะคะ ก็เริ่มเข้ามาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น โดยจุดเด่นของตัวสินค้าเรานะคะก็คือ 1 เลยคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ โดยการใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติที่ไม่ใช้สารเติมแต่งที่เป็นอันตรายค่ะ 2 ใช้โยเกิร์ตกรีก 0%ไขมันนะคะ ก็คือช่วยลดไขมัน แล้วก็ดีต่อการย่อยอาหารค่ะ 3 ค่ะเจลาตินคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณแล้วก็ช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์มากขึ้นค่ะ 4 ก็คือกราโนล่าแล้วก็ผลไม้สดนะคะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มไฟเบอร์แล้วก็วิตามินที่ดีต่อร่างกายค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือบรรจุภัณฑ์ที่สะดวกค่ะ โดย packaging ของเรานะคะจะเป็นรูปแบบกระป๋องที่สามารถเปิดทานได้ง่าย แล้วก็ทำจากวัสดุรีไซเคิลค่ะ แรงบันดาลใจของเรานะคะก็เกิดจากความต้องการส่วนตัวของพวกเรานะคะที่อยากจะรักษาสุขภาพแม้ว่าจะมีเวลาน้อยนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาทำขนมสุขภาพเอง หรือกังวลเกี่ยวกับสารเคมีในอาหาร ซึ่งตัว YOKY YOKY นี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็น ทางเลือกที่ดีเลยสำหรับการที่ต้องการดูแลสุขภาพในระยะเวลาที่จำกัดค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะ ลักษณะของธุรกิจค่ะ โดยชื่อแบรนด์ของเรานะคะก็คือ YOKY YOKY มีประเภทธุรกิจคือขนมเพื่อสุขภาพค่ะ โดยที่มาของชื่อ Product นะคะ ก็ชื่อ YOKY YOKY นะคะ มาจากการเล่นคำของคำว่าโยเกิร์ต ซึ่งให้ความรู้สึกสนุกสนานแล้วก็จำง่าย พร้อมกับภาพลักษณ์ที่ดูเป็นมิตรและก็น่ารัก จึงกลายเป็นชื่อที่เราเอามาตั้งเป็นชื่อแบรนด์ ผลิตภัณฑ์ขนมเพื่อสุขภาพที่หวังจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าทุกคนค่ะ โดยที่มาของแบรนด์เรานะคะ ธุรกิจขนมเพื่อสุขภาพ YOKY YOKY นะคะ เกิดจากการสังเกตเทรนด์สุขภาพที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่ผู้บริโภค ที่มองหาวิธีการทานขนมที่อร่อยและดีต่อสุขภาพ โดยเนื่องจากยุคปัจจุบันนะคะ ผู้คนให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกันมากขึ้น แล้วก็มีการเลือกทานอาหารที่ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย ขนมที่มีส่วนผสมของอาหารที่เป็นประโยชน์อย่างโปรตีนสูง ไฟเบอร์ หรือสารต้านอนุมูลอิสระ จึงได้รับความสนใจอย่างมาก ขนมนะคะ มักจะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เนื่องจากส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยน้ำตาลและไขมันสูง แต่แบรนด์ขนมเพื่อสุขภาพ YOKY YOKY นี้นะคะ จะตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการทานขนม แต่ไม่อยากจะเสี่ยงกับการบริโภคสารอาหารที่ไม่ดี โดยที่เรานะคะจะเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งรสชาติที่อร่อย แต่ยังคงประโยชน์ด้านสุขภาพไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะของโลโก้เรานะคะ โดยลักษณะของ Product นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ขนมหวานที่ออกแบบมาเพื่อเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพสำหรับผู้ที่ต้องการทานขนมหวานโดยไม่กระทบสุขภาพของตัวเอง โดยมันจะประกอบไปด้วยส่วนผสมที่มีประโยชน์นะคะ หลากหลายอย่างโยเกิร์ตกรีก 0%ไขมัน ผลไม้สดกราโนล่าที่ดีต่อสุขภาพ และก็ตัว unique สุดของเรานะคะ ก็คือเจลาตินคอลลาเจนจากโยโกะค่ะ โดย YOKY YOKY นะคะ มี 2 รสชาติที่น่าสนใจนะคะ คือรส milky strawberry แล้วก็รส choco banana นั่นเองค่ะ โดยราคาของเราจะอยู่ที่ 129 บาทนะคะ ต่อ 270 กรัมก็คือ 1 กระป๋องนั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ก็จะสามารถรักษาความสดไว้ได้นาน 7-14 วันเลยเมื่อเก็บอยู่ในตู้เย็นนะคะ โดยแผนการดำเนินงานของเรานะคะ ก็จะดำเนินกิจการทั้งหมดเป็นเวลา 5 ปีค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะของ packaging นะคะ จะเป็นรูปแบบกระป๋องที่สามารถเปิดได้ค่ะ แล้วก็ภายในกระป๋องนะคะ จะเป็นโยเกิร์ตกราโนล่าแล้วก็ผลไม้นะคะ เรียงเป็น layer layer ค่ะ จุดขายของเรานะคะก็คือโยเกิร์ตกรีกไขมัน 0%ที่มีทั้งผลไม้สดแล้วก็กราโนล่าที่ดีต่อสุขภาพ และยังมีเจลาตินคอลลาเจนนะคะที่ช่วยบำรุงผิวพรรณค่ะ โดยบรรจุภัณฑ์หรือว่า packaging ของเรานะคะ ก็จะเป็นกระป๋องที่มีลักษณะพอดีมือ แล้วก็สามารถเปิดกินได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกง่าย แล้วก็ทำจากวัสดุรีไซเคิลค่ะ
วิเคราะห์ผู้บริโภค กลุ่มผู้บริโภคที่แท้จริงวัยเรียน นักเรียนมัธยมและนักศึกษา ที่สนใจในเรื่องสุขภาพผิวพรรณ น้ำหนักและความงาม มักชอบผลิตภัณฑ์ที่ราคาย่อมเยาและน่าดึงดูด เช่นมีแพคเกจจิ้งที่ทันสมัย ในกลุ่มอายุ 13-24 ปี รายได้เฉลี่ย 2,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือน ผู้ปกครองอาจจะเป็นผู้สนับสนุนเงินในการซื้อผลิตภัณฑ์ ในพื้นที่เป้าหมายคือกรุงเทพมหานคร กลุ่มผู้บริโภควัยทำงาน เน้นสุขภาพกายและดูแลตัวเองในชีวิตประจำวัน ให้ความสำคัญกับคุณภาพวัตถุดิบ และประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ มีกำลังซื้อสูงพร้อมจ่ายมากกว่าหากสินค้าดูพรีเมียม กลุ่มอายุ 25-40 ปี รายได้เฉลี่ย 15,000 บาท ถึง 30,000 บาทต่อเดือนในระดับเริ่มต้น ระดับกลาง 30,000 บาท ถึง 60,000 บาทต่อเดือน พื้นที่กรุงเทพมหานคร สัดส่วนกลุ่มเป้าหมายเนี่ย วัยทำงานจะเป็น 60% และวัยเรียน 40% ครับ
6601721 สุภลักษณ์สุวรรณลัยค่ะ รับผิดชอบหัวข้อที่ 3 เรื่องการวิเคราะห์ SWOT ค่ะ จุดแข็งนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณภาพสูง ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติ เช่นกรีกโยเกิร์ตไขมัน0%เจลาตินคอลลาเจน ผลไม้สดกราโนล่าที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งตอบโจทย์ต่อคนที่ต้องการขนมที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และไม่เพิ่มน้ำหนักค่ะ สะดวกและพร้อมทาน บรรจุภัณฑ์เป็นกระป๋องที่สามารถเปิดทานได้ง่าย สะดวกเหมาะกับคนที่มีชีวิตเร่งรีบค่ะ ตอบโจทย์เทรนด์สุขภาพค่ะ ตลาดขนมเพื่อสุขภาพกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ใส่ใจสุขภาพและควบคุมน้ำหนักค่ะ ไม่มีสารแต่งเติมที่เป็นอันตราย และไม่มีน้ำตาลขาวหรือน้ำมันหรือไขมันทรานส์ค่ะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยของอาหารค่ะ จุดอ่อนนะคะ เรื่องของราคาที่สูงมากในราคาที่ 129 บาทต่อหน่วยก็คือ 270 กรัมค่ะ อาจจะสูงกว่าขนมทั่วไปในตลาด ซึ่งอาจจำกัดการเข้าถึงของกลุ่มลูกค้าที่มีงบประมาณจำกัดค่ะ ความเข้าใจในตลาดนะคะ ลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในความแตกต่างระหว่างโยเกิร์ตทั่วไปกับกรีกโยเกิร์ต0%ไขมันค่ะ หรือยังไม่เห็นคุณค่าในการใช้ คอลลาเจนผสมในผลิตภัณฑ์ค่ะ อายุการเก็บรักษาสั้น ผลิตภัณฑ์สามารถเก็บได้แค่ 7-14 วันในตู้เย็น ซึ่งอาจเป็นข้อจำกัดสำหรับผู้บริโภคที่ยังไม่สามารถบริโภคได้ในทันทีค่ะ ในส่วนของโอกาสนะคะ ตลาดขนมเพื่อสุขภาพที่กำลังเติบโตเนี่ยมีความต้องการอาหารและขนมที่ดีต่อสุขภาพ และยังคงมีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มของคนที่ห่วงใยสุขภาพและมีเวลาน้อยค่ะ การขยายตลาดโอกาสในการขยายรสชาติใหม่ๆ หรือขยายตลาดไปยังช่องทางออนไลน์เนี่ยหรือร้านค้าสุขภาพต่างๆ เช่นฟิตเนสหรือร้านค้าออนไลน์ที่เน้นการขายสินค้าสุขภาพค่ะ การร่วมมือกับแบรนด์อื่น การ สร้างความร่วมมือกับแบรนด์ผลิตภัณฑ์สุขภาพหรือฟิตเนสเนี่ยอาจ ช่วยในเรื่องของการขยายฐานลูกค้าได้ค่ะ อุปสรรคนะคะ การแข่งขันสูงในตลาดขนมเพื่อสุขภาพค่ะ ตลาดขนมเพื่อสุขภาพเนี่ยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วทำให้มีผู้เล่นหลายรายที่เข้ามาทำการตลาดในกลุ่มนี้เนี่ย ซึ่งอาจส่งผลต่อ การแบ่งตลาดและการแข่งขันด้านราคาได้ค่ะ ความไม่รู้จักในตลาดนะคะ ผู้บริโภคบางกลุ่มอาจยังไม่คุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์ที่ผสมคอลลาเจนในโยเกิร์ต ซึ่งอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในคุณค่าของผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาด้วย การเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมการบริโภคค่ะ หากพฤติกรรมการบริโภคของลูกค้าเนี่ยหันไปทางขนมที่มีราคาถูก หรือไม่สะดวกในการเลือกทานเพื่อสุขภาพเนี่ย การแข่งขันในตลาดอาจเป็นอุปสรรคใหญ่ได้ค่ะ
วิเคราะห์คู่แข่ง โครงสร้างตลาด ตลาดขนมเพื่อสุขภาพ ตลาดนี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้บริโภคที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพและการควบคุมน้ำหนัก ซึ่งมักจะเป็นคนที่ทำงานและไม่มีเวลา ต้องการอาหารที่สะดวกและมีคุณค่าทางโภชนาการสูง กลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วยกลุ่มผู้บริโภคที่ห่วงใยสุขภาพ เช่นผู้ที่ทำงานหนัก ผู้ที่ดูแลสุขภาพ ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก และคนที่ออกกำลังกาย แนวโน้มตลาด ตลาดขนมเพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยกำลังขยายตัวในประเทศไทย ซึ่งมีการแข่งขันสูงจากแบรนด์ต่างๆ ทั้งในด้านการพัฒนา product ใหม่ๆ และการทำงานการตลาดที่เข้าถึงลูกค้าได้ดี คู่แข่งในตลาด คู่แข่งหลักก็จะมีแบรนด์ชั้นนำที่พวกเรารู้จักกันเพื่อสุขภาพก็คือ Meiji Dutch Mill โยเกิร์ตแลนด์ครับ แล้วก็โยเกิร์ตแบรนด์ท้องถิ่น เช่น รักสุขภาพ กาโนล่าฟู้ด หรือแบรนด์อื่นๆที่มีผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตและขนมเพื่อสุขภาพที่มีส่วนผสมของผลไม้และกราโนล่า คู่แข่งทางอ้อม ร้านขนมหรือเครื่องดื่มสุขภาพอื่นๆที่ให้บริการผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับคนที่ควบคุมน้ำหนักและสุขภาพ เช่นผลิตภัณฑ์จาก Nutrilite Herbalife หรือแบรนด์อื่นๆที่มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพ และผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นๆ เช่น snack ขนมประเภทอื่นๆ ที่มุ่งเน้นสุขภาพ เช่น ขนมกรอบไฟเบอร์ โปรตีนบาร์ หรือขนมที่ไม่มีน้ำตาล เช่นจากแบรนด์ Amway Herbalife Slim Up หรือ Oishi Green Tea คู่แข่งทางตรง โยเกิร์ตที่มีคอลลาเจน โยเกิร์ตผสมเจลาตินจากแบรนด์ Dutch Mill หรือ Meiji ที่เน้นการขายโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพ ขนมสุขภาพที่มีส่วนผสมของผลไม้สด กราโนล่า และคอลลาเจน ซึ่งตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ต้องการความอร่อยและสุขภาพ ราคาสินค้าในตลาด YOKY YOKY ราคา 129 บาทต่อ 270 กรัม ถือเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์ทั่วไปในตลาด ราคาคู่แข่งในตลาดเมจิ โยเกิร์ตทั่วไปปริมาณ 20-40 บาทต่อถ้วย 150-200 กรัม โยเกิร์ตที่ผสมคอลลาเจนที่ไม่มีไขมันปริมาณ 50-70 บาท ดัชมิลโยเกิร์ต 0% ไขมัน ราคาเริ่มต้น 35-80 บาทต่อถ้วย ขึ้นอยู่กับขนาดและรสชาติ โยเกิร์ตแลนด์ ราคาของโยเกิร์ตผสมกับคอลลาเจนหรือโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพโดยทั่วไปในช่วงราคา 50-100 บาท ผลิตภัณฑ์ snack สุขภาพอื่นๆ ราคาสุขภาพ snack มีราคาตั้งแต่ 30-150 บาทขึ้นไปอยู่กับประเภทของแบรนด์ครับ จุดเด่นและจุดด้อยของเราและคู่แข่ง YOKY YOKY จุดเด่นส่วนผสมคุณภาพสูงใช้โยเกิร์ตกรีก 0% ไขมันคอลลาเจน ผลไม้สดกราโนล่าที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ไม่มีสารเติมแต่งที่เป็นอันตรายไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวหรือไขมันทรานส์ บรรจุสะดวก packaging เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่และรักษาความสดได้นาน ตอบโจทย์เทรนด์สุขภาพผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายและรับประทานขนมเพื่อสุขภาพ ส่วนจุดด้อยเนี่ยราคาเราค่อนข้างสูง ผลิตภัณฑ์อาจจะมีราคาสูงกว่าแบรนด์โยเกิร์ตทั่วไปในตลาด ทำให้กลุ่มผู้ค้าเนี่ยรู้สึกถึงความไม่คุ้มค่า การรับรู้ในตลาดแบรนด์เรายังไม่รู้จัก ในที่ที่กว้างขวางในกลุ่มที่กว้างขวางในตลาดทั่วไปครับ แบรนด์เมจิ จุดเด่นแบรนด์ที่มีความเชื่อมั่นและยอมรับจากผู้บริโภคมากมาย ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายราคาเข้าถึงง่าย จุดด้อยเนี่ยแม้จะมีความหลากหลายแต่ผลิตภัณฑ์ที่เน้นสุขภาพเนี่ยมีไม่มากนักเทียบกับ YOKY YOKY ครับ ส่วน Dutch Mill มีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตและการตลาดที่เข้าถึงกลุ่มครอบครัวโยเกิร์ต ส่วนจุดด้อยเนี่ยโยเกิร์ต 0% ไขมันน่ะอาจจะไม่ได้รับความสนใจจากกลุ่มลูกค้าที่ต้องการผลิตภัณฑ์ที่เน้นบำรุงผิวหรือส่วนผสมพิเศษ แบรนด์โยเกิร์ตแลนด์จุดเด่นมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตที่ผสมคอลลาเจนที่มีความสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างดี ส่วนจุดด้อยเนี่ยโยเกิร์ตอาจมีราคาแพงและ จำกัดรสชาติครับ
การวิเคราะห์กลยุทธ์การประชาสัมพันธ์นะคะ ชื่อแบรนด์ของเราเนี่ยจะชื่อแบรนด์ว่า YOKY YOKY นะคะ เป็นการเล่นเสียงคำจากคำว่าโยเกิร์ตนะคะ เวลาฟังแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกสนุกแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ส่วนโลโก้แบรนด์นะคะ ก็จะเป็นโลโก้แบรนด์นะคะที่ใช้สีโทนเย็นให้ความรู้สึกที่สบายตานะคะ แล้วก็ออกแบบให้ดูเรียบง่ายนะคะ ดูเข้าถึงง่ายเหมาะกับทุกคนเลย แล้วก็เหมาะกับสาย healthy ด้วยค่ะ แบบบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็จะบรรจุในรูปแบบของกระป๋องนะคะ ก็จะพกพาง่ายแล้วก็สะดวกต่อการทานด้วยค่ะ แบบสื่อ ad นะคะก็จะมี Photo Ad นะคะจะเป็นภาพของโยเกิร์ต มี Video Ad นะคะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่แสดงถึงการทาน Carousel Ad นะคะที่แสดงถึงรสชาติแล้วก็ท็อปปิ้งที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ Story Ad นะคะจะมีการโปรโมทถึงโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ แล้วก็สินค้ารสชาติใหม่ๆค่ะ ส่วน Shopping Ad นะคะจะเป็นการลิงก์นะคะที่ลูกค้าสามารถคลิกแล้วก็ไปยังหน้าร้านทางออนไลน์ได้เลยค่ะ ช่องทางการโฆษณานะคะ ช่องทางหลักเนี่ยก็จะเป็น Instagram ค่ะ ค่ะ การวิเคราะห์กลยุทธ์การบริการลูกค้านะคะ ช่องทางการขายนะคะ หน้าร้านเนี่ยก็จะมีเป็นช่องทางของทางร้านที่รวมอาหารสุขภาพค่ะ แล้วก็ช่องทางของทางออนไลน์ค่ะ การส่งสินค้าและการบริการนะคะ ก็คือจะมีการซื้อจากทางหน้าร้านอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็มี Messenger นะคะ จะเป็นขนส่งด่วนสามารถส่งได้ในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ทางต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีขนส่งเย็นค่ะ ช่องทางการชำระเงินนะคะ ก็จะมี QR code นะคะ แล้วก็มีเงินสดนะคะ แล้วก็มี Mobile Banking ค่ะ ส่วนช่องทางการติดต่อสอบถามนะคะ ก็จะมี Instagram แล้วก็ Line แอดค่ะ ค่ะ การบริการหลังการขายนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยได้รับสินค้าแล้วเกิดปัญหานะคะ จากทางร้านเนี่ยทางร้านก็จะรับผิดชอบโดยการคืนเงิน แล้วก็ส่งสินค้าใหม่ให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็จะมีการให้คำแนะนำนะคะสำหรับวิธีการทาน แล้วก็การเก็บรักษาโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ
601861 พิชยาภาสมิธจะมาพูดถึงในหัวข้อของการวิเคราะห์ต้นทุนค่ะ โดยที่หัวข้อแรกที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือ ต้นทุนคงที่แบบชัดแจ้ง โดยจะมีรายละเอียดของรายการดังนี้ คือค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ซื้อ1ครั้งเพื่อใช้ในการทำงานในราคา 40,000 บาท ค่าอุปกรณ์ต่างๆในสำนักงาน 2,000 บาท ค่าไฟเดือนละประมาณ 1,000 บาท ค่าน้ำเดือนละประมาณ 200 บาท ค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละประมาณ 450 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นคือ 141,000 บาทค่ะ โดยต้นทุนที่เรานำมาใช้ในการทำธุรกิจนะคะ จะเป็นการระดมทุนของหุ้นส่วนภายในธุรกิจนี้โดยประมาณ 200,000 บาทต่อคนนั่นเองค่ะ และหัวข้อต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือต้นทุนคงที่แบบแฝงนั่นเองค่ะ โดยจะมีรายการดังนี้คือ ค่าเสียโอกาสจากการที่เราต้องใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้หาข้อมูลเพื่อมาทำธุรกิจ และค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สินส่วนตัวค่ะ โดยจะมีราคาของค่าเสื่อมเสียราคาของทรัพย์สินส่วนตัวอยู่ที่ประมาณ 500 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของต้นทุนแปรผันแบบชัดแจ้งค่ะ ซึ่งก็จะเป็นค่าวัตถุดิบอุปกรณ์รวมถึงค่าจ้างแรงงานในการทำธุรกิจนี้นั่นเองค่ะ เริ่มต้นที่โยเกิร์ตนะคะ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 90 บาทต่อ 1 กิโลกรัม ดังนั้นใน 1 เดือนเราจะเสียค่าโยเกิร์ตประมาณ 108,000 บาท ใน 1 ปีประมาณ 1,296,000 บาท และตลอดระยะเวลาการทำธุรกิจหรือก็คือ 5 ปีเนี่ย เราจะเสียค่าโยเกิร์ตทั้งหมด 6,480,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสตรอเบอรี่เราจะมีราคาอยู่ที่ 300 บาทต่อ 1 กิโลกรัม ดังนั้นต่อเดือนเนี่ยเราจะเสียทั้งหมด 105,000 บาทค่ะ ในการคำนวณต่อปีเราจะเสียค่าสตรอเบอรี่ทั้งหมด 1,260,000 บาทค่ะ และในการคำนวณตลอดระยะเวลาการทำธุรกิจ ก็คือ 6,300,000 บาทค่ะ กล้วย40 บาทต่อกิโลกรัม 1 เดือนเราจะเสียประมาณ 10,000 บาท 1 ปี 120,000 บาท ตลอด 5 ปีเราจะเสียทั้งหมด 600,000 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นราคาของช็อกโกแลตค่ะ ซึ่งเราจะใช้ช็อกโกแลตแท้ ซึ่งจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 350 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ในการซื้อ 1 เดือนเราจะเสียทั้งหมด 35,000 บาทค่ะ 1 ปี 420,000 บาท และตลอดระยะเวลา 5 ปีเราจะเสียทั้งหมด 2,100,000 บาทค่ะ ค่ากราโนล่านะคะ 220 บาทต่อกิโลกรัมโดยประมาณ 1 เดือนเราจะเสียทั้งหมด 110,000 บาทค่ะ ใน 1 ปีเราจะเสียทั้งหมด 1,230,000 ค่ะ และในตลอดระยะเวลา 5 ปีเราจะเสียทั้งหมด 6,600,000 นั่นเองค่ะ ค่ากระป๋องนะคะ โดยจะเป็นบรรจุภัณฑ์สำหรับ product นี้นั่นเองค่ะ โดยจะมีราคาอยู่ที่ 120 บาทต่อ 10 กระป๋อง ซึ่ง 1 เดือนเราจะใช้ทั้งหมด 10,000 กระป๋อง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 120,000 บาทค่ะ ต่อปีเราจะเสียเงินค่ากระป๋องทั้งหมด 1,440,000 บาทค่ะ และตลอดระยะเวลา 5 ปีเราจะเสียค่ากระป๋องทั้งหมด 7,200,000 บาทค่ะ ค่าฉลากรวมถึงการขออย.จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาท ค่าโฆษณาและก็ค่าบูธอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทต่อเดือน ราคาต่อปีนะคะก็คือ 24,000 บาท และราคาตลอดระยะเวลาการทำธุรกิจนี้ก็คือ 5 ปีเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 120,000 บาทค่ะ ค่าจ้างฝ่ายบรรจุภัณฑ์และส่งสินค้านะคะ ก็คือจะเป็นเงินเดือนนั่นเอง อยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทต่อเดือนค่ะ ราคาต่อปีจะอยู่ที่ 124,000 บาท และต่อ 5 ปีนะคะก็คือ 720,000 บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือค่าฝ่ายบัญชีนั่นเอง ก็จะมีราคาอยู่ที่เท่ากับค่าของฝ่ายบรรจุภัณฑ์เลย และค่าเช่าห้องเย็นสำหรับเก็บสินค้านะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อเดือน 60,000 บาทต่อปี และ 300,000 บาทต่อ 5 ปีค่ะ ต่อไปก็คือค่าจ้างการผลิตสินค้าค่ะ อยู่ที่ 75,000 บาทต่อเดือน 900,000 บาทต่อปี แล้วก็ 4,500,000 บาทต่อ 5 ปีนั่นเองค่ะ ค่าจัดส่งถึงมือของคุณลูกค้าจะอยู่ที่ 1,500 บาทต่อเดือน 18,000 บาทต่อปี และ 90,000 บาทต่อ 5 ปีนั่นเองค่ะ ในส่วนของภาษีแบรนด์ YOKY YOKY ของเราเนี่ยนะคะ จะไม่ได้เสียภาษีนำเข้า เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่สามารถหาได้ภายในประเทศค่ะ ดังนั้นในส่วนนี้เราจะเสียต้นทุนทั้งหมด 35,731,500 บาทค่ะ และในส่วนต่อไปนะคะก็คือต้นทุนแปรผันแบบแฝง โดยจะประกอบไปด้วยค่าเดินทางไปติดต่อโรงงาน 100 บาท ค่าเสียโอกาสจากการที่เราไม่ได้ทำงานอื่นๆเนี่ยเดือนละ 15,000 บาท รวมแล้วเราจะเสียทั้งหมด 15,100 บาทค่ะ และต้นทุนรวมของเรานะคะก็คือ 35,888,100 บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนของต้นทุนเฉลี่ยนั่นเองค่ะ โดยเราจะคำนวณจากต้นทุนรวมทั้งหมดหารด้วยปริมาณการผลิตตลอด 5 ปี โดยต้นทุนรวมของเรานะคะก็คือ 35,888,100 บาท และปริมาณการผลิตก็คือวันละประมาณ 323 กระป๋อง เดือนละประมาณ 10,000 และ 5 ปีเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ 600,000 กระป๋องหรือ 600,000 ชิ้นนั่นเองค่ะ โดยตัวเลขที่ออกมาเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยต่อชิ้นจะอยู่ที่ 59.8135 บาทต่อชิ้นนั่นเองค่ะ และต้นทุนเฉลี่ยต่อเดือนจะอยู่ที่ 598,135 บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์กลยุทธ์การขายนั่นเองค่ะ ราคาขั้นต่ำจะอยู่ที่ประมาณ 60 บาทต่อชิ้น ราคาขั้นสูงไม่ควรเกิน 150 บาทต่อชิ้นค่ะ และราคาที่เราจะขายนะคะอยู่ที่ 129 บาทต่อชิ้นนั่นเองค่ะ โดยเรามีโปรโมชั่นก็คือซื้อ 4 ชิ้นในราคา 500 บาท จากที่ปกติจะต้องมีราคา 516 บาท นั่นหมายความว่าเราจะต้องเสียเงิน 16 บาททุกๆ 4 ชิ้น เรามี product 4 ชิ้น ดังนั้นเราต้องเสียเงิน 16 บาททั้งหมด 150,000 ครั้ง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,040,000 บาทนั่นเองค่ะ การรับประกันและบริการลูกค้า ในกรณีที่ลูกค้าได้รับผลิตภัณฑ์ที่ไม่สดหรือหมดอายุ เราจะคืนเงินและจัดส่งสินค้าทดแทนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งเพิ่มเติม ภายใต้เงื่อนไขก็คือ เราจะรับผิดชอบหากลูกค้าถ่ายภาพหรือวิดีโอก่อนที่จะเปิดกล่องสินค้าเท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมพิทักษ์ธนจิต 6602526 ครับ ผมรับผิดชอบในส่วนที่ 9 แล้วก็ส่วนที่ 10 ครับ วิเคราะห์ผลตอบแทนและความคุ้มค่า ในส่วนที่ 9 นะครับ การวิเคราะห์ผลตอบแทนก็จะมีรายรับรวมสุทธิ รายได้ก่อนหักโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 77ล้าน4แสนบาทนะครับ แล้วก็รายได้รวมหลังหักโปรโมชั่นก็จะเป็น 75 ล้านครับ แล้วก็ต่อไปรายได้สุทธิหลังหักส่วนลดโปรโมชั่นก็ 75 ล้านบาทครับ ส่วนต่อไปก็คือรายจ่ายรวมสุทธินะครับ ต้นทุนรวมตลาด 5 ปีก็คือ 35,888,100 บาทครับ แล้วก็ต้นทุนแปรต้นรวม ต้นทุนการผลิต แล้วก็ค่าส่ง แล้วก็อะไรต่างๆ นานานะครับ ก็ทั้งหมด 35,747,100 บาทครับ แล้วก็ต้นทุนคงที่รวมก็คือ 141,000 บาทนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นรายจ่ายสุทธินะครับ ก็คือ 35,888,100 บาทครับ ต่อไปนะครับก็เป็นกำไรสุทธิก็ได้ทำการเอารายรับรวมสุทธิแล้วก็รายจ่ายรวมสุทธิเนี่ยมาลบกันนะครับ ได้ทั้งหมด 39,111,900 บาทครับ แล้วก็นะครับเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลครับ ก็จะเป็นจำนวนเงิน 7,822,380 บาทครับ ต่อไปก็เป็นส่วนที่ 10 นะครับ อัตราผลตอบแทนการลงทุนที่แท้จริงเนี่ยก็คือเอากำไรที่แท้จริงมาหารด้วยต้นทุนรวมแล้วก็คูณด้วย 100 นะครับ และในส่วนของบริษัทเราเนี่ยก็มีอัตราผลตอบแทนการลงทุนอยู่ที่ 87.2%ครับ ส่วนต่อไปคือความคุ้มค่าในการลงทุนนะครับ โดยพิจารณาถึงผลตอบแทนที่สูงถึง 87.2%นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลตอบแทนที่ดีมากๆในการลงทุนสำหรับการผลิตและก็ขายสินค้านะครับ ค่าความคุ้มค่าในการลงทุนสามารถพูดได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ เนื่องจากรายได้สุทธิเพิ่มสูงกว่าต้นทุนการลงทุนหลายเท่าเลย แล้วก็ผลกระทบภายนอกนะครับ การจัดโปรโมชั่นอาจมีผลกระทบระยะสั้นในการลดรายได้จากการขายนะครับ ซึ่งได้ถูกคำนวณในข้อมูลข้างต้นแล้ว ต่อไปจะเป็นความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงในด้านธุรกิจเนี่ยก็จะมาจากความไม่แน่นอนในตลาดนะครับ ความผันผวนของความต้องการสินค้า ต่อไปก็คือความเสี่ยงจากการผลิต เช่น วัตถุดิบขาดแคลน ราคาวัตถุดิบสูงขึ้นครับ ต่อไปก็จะเป็นความเสี่ยงจากปัญหาการส่งครับ ค่าส่งเนี่ยมีราคาที่สูงมากครับ ต่อไปก็เป็นความเสี่ยงด้านคุณภาพสินค้านะครับ หากเกิดปัญหาสินค้าผิดพลาดลูกค้าอาจไม่พอใจได้นะครับ สรุปเลยนะครับกำไรที่แท้จริงเนี่ยจากการขายสินค้าหลังหักภาษีและต้นทุนต่างๆเนี่ยคำนวณได้ว่าจะได้ในราคา 28,697,520 บาทครับ ส่วนต่อไปจะเป็นอัตราผลตอบแทนการลงทุนที่แท้จริงนะครับ สูงถึง 73.4%เลยนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการลงทุนเนี่ยมีผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆ ต่อไปนะครับจะเป็นความเสี่ยงนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยยังค่อนข้างสูงนะครับ จากการที่แบบว่ามีผลกระทบต่างๆ ในด้านการผลิตและก็การตลาดรวมถึงความเสี่ยงด้านคุณภาพด้วยนะครับ
ต่อไปนะคะเรามาพูดถึงผลกระทบจากเทคโนโลยียุคดิจิทัลที่มีต่อธุรกิจนะคะ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมการทำธุรกิจค่ะ โดยผลกระทบนะคะ ก็อย่างแรกเลยคือการตลาดออนไลน์ค่ะ เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะจะทำให้ธุรกิจ YOKY YOKY ของเราเนี่ยสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram หรือ TikTok ได้ง่ายขึ้น ซึ่งเหมาะกับกลุ่มผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพและไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบค่ะ 2นะคะคือพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ การใช้เทคโนโลยีช่วยให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรม แล้วก็ความต้องการของผู้บริโภคได้ อย่างการค้นหาคำว่าขนมเพื่อสุขภาพ หรือโยเกิร์ต 0%ไขมัน ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการได้ง่ายขึ้นค่ะ 3 คือการจัดการห่วงโซ่อุปทานนะคะหรือ supply chain การนำเทคโนโลยีนี้นะคะจะมาช่วยติดตามวัตถุดิบ เช่น พวกเจลาติน คอลลาเจน หรือผลไม้สด ซึ่งมันจะช่วยลดต้นทุนแล้วก็บริหารสต็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ต่อไปนะคะคือการแข่งขันสูงขึ้นค่ะ ซึ่งแม้ว่าเทคโนโลยีมันจะช่วยให้ธุรกิจเราเติบโตนะคะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้คู่แข่งในตลาดเดียวกัน เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นเช่นกันค่ะ ในส่วนของการใช้เทคโนโลยีมาส่งเสริมธุรกิจนะคะ อย่างแรกเลยก็คือแพลตฟอร์ม e-commerce ค่ะ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่าน Lazada Shopee หรือว่าเว็บไซต์ของเรานะคะ จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้สะดวกขึ้น แล้วก็จัดส่งที่รวดเร็วค่ะ ระบบสมาชิกและก็ loyalty program นะคะ ก็คือใช้แอปพลิเคชัน หรือว่าระบบสมาชิกเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้า อย่างการสะสมแต้มเมื่อซื้อครบ 500 บาท เป็นต้นค่ะ อย่างต่อไปนะคะคือเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ แอปพลิเคชันที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพ หรือการเลือกขนมสำหรับการควบคุมน้ำหนักเนี่ยก็จะช่วยให้สร้างให้แบรนด์เราเนี่ยเป็นที่จดจำมากขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะคือการใช้ AI แล้วก็แชทบอทค่ะสำหรับการให้บริการลูกค้าอย่างการตอบคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือการแนะนำรสชาติเนี่ยก็จะใช้ตัว AI หรือแชทบอทในการตอบลูกค้านะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับผลกระทบจากสถานการณ์ปัจจุบันความเสี่ยงแล้วก็แนวทางการปรับตัวของธุรกิจค่ะ โดยผลกระทบจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็มีตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจค่ะ แน่นอนว่าราคาวัตถุดิบแล้วก็ค่าขนส่งเนี่ยจะมี value ที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็จะกระทบกับต้นทุนการผลิตทำให้เราต้องพิจารณาตั้งราคาที่เหมาะสมโดยที่ไม่ลดคุณภาพค่ะ 2คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยจะเน้นสินค้าที่สามารถเข้าถึงได้นะคะ ราคาไม่แพงจนเกินไป แต่ก็ยังคงใส่ใจสุขภาพ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยต้องสร้างความสมดุลระหว่างคุณภาพแล้วก็ราคาค่ะ สุดท้ายคือโรคระบาดและการกักตัวค่ะ ความต้องการสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่การขนส่งอาจจะล่าช้าทำให้ต้องพิจารณาการเพิ่มคลังสินค้าใกล้พื้นที่ลูกค้าค่ะ ความเสี่ยงต่างๆที่เราต้องเผชิญนะคะ ก็มีตั้งแต่ความเสี่ยงด้านการแข่งขัน ตลาดขนมเพื่อสุขภาพเนี่ยมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นอย่างขนมโปรตีนบาร์หรือผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ แล้วก็ความเสี่ยงด้านการตลาดนะคะ หากแบรนด์เราไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ก็อาจจะสูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาดนี้ไปค่ะ แล้วก็ความเสี่ยงด้านการบริหารทรัพยากรนะคะ อย่างการขาดแคลนผลไม้สดหรือการจัดหาวัตถุดิบหลักอย่างเจลาตินคอลลาเจนนะคะ ซึ่งอาจจะกระทบต่อการผลิตค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นแนวทางการปรับตัวนะคะ แนวทางการปรับตัวของธุรกิจเรานะคะ ก็คือสร้างแบรนด์ที่โดดเด่น เน้นจุดขายที่ไม่เหมือนใครอย่างผลิตภัณฑ์ 0% ไขมัน และการเพิ่มคอลลาเจนเพื่อสุขภาพผิว นะคะ แล้วก็มีการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ อย่างการเพิ่มความหลากหลายในช่องทางขาย อย่างการเข้าร่วมกับห้างสรรพสินค้า ร้านค้าสุขภาพ หรือว่า food delivery ค่ะ ต่อไปนะคะคือนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ค่ะ เราจะมีการพัฒนารสชาติใหม่ๆ อย่างรสชาเขียวหรือรสมะม่วง พร้อมโปรโมทว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะ สามารถตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่เฉพาะเจาะจง อย่างผู้รักความสวยงาม แล้วก็สายออกกำลังกายค่ะ ต่อไปค่ะคือลดต้นทุนอย่างยั่งยืน เราจะใช้วัตถุดิบในประเทศที่มีต้นทุนต่ำกว่า หรือเปลี่ยนมาใช้ระบบบรรจุภัณฑ์ที่ลดการใช้วัสดุเกินความจำเป็นค่ะ สุดท้ายคือการสร้างชุมชนของแบรนด์เราค่ะ คือเราสร้าง community ของแบรนด์เรา จัดกิจกรรมหรือแคมเปญออนไลน์ เช่นการส่งภาพถ่ายก่อนและหลังสุขภาพดีหลังทาน YOKY YOKY เป็นต้นค่ะ สรุปนะคะ ธุรกิจ YOKY YOKY นะคะ มีโอกาสเติบโตในยุคดิจิทัล โดยเน้นการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่ม การเข้าถึงผู้บริโภค และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์สุขภาพและความสะดวก ยังไงก็ตามนะคะ ธุรกิจนี้นะคะก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายด้านต้นทุน แล้วก็การแข่งขัน และการปรับตัวต่อพฤติกรรมของผู้บริโภค แต่หากเรานะคะได้วางแผนการตลาดและจัดการความเสี่ยงที่ดีนะคะ ก็จะสามารถเป็นผู้นำในตลาดขนมเพื่อสุขภาพได้อย่างยั่งยืนค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ต้องขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ